สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะ วันนี้แม่ไหมมาที่สวนเกษตร มาช่วยตายายเก็บถั่วลิสงนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะคะที่แม่ไหมมาช่วย แล้วก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วด้วย ปีนี้ถั่วของท่านไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเม็ดเนี่ยโอ้โหแน่นแล้วก็เต็มดีมากๆเลยนะคะ กินนี้แบบอร่อยค่ะ วันนี้อากาศฝนทำท่าจะตกนะคะ พวกแม่ไหมก็จะต้องเร่งมือในการเก็บถั่วให้เสร็จนะคะ การปลูกถั่วลิสงเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะ เป็นอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าถั่วเนี่ยอันนี้เป็นการปลูกนอกฤดูนะคะ จริงๆถ้าเอาไปขายนี่ก็จะขายดีมากๆเลย แต่ว่าเราต้องเก็บเอาไว้ปลูกอีกนะคะ ดูสิคะต้นเล็กนิดเดียวนะคะ ใครสนใจก็ลองปลูกนะคะ ถั่วลิสงนะคะ เป็นพืชระยะสั้นนะคะ ขายดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิป